สวยงาม,มา่ชัวร์โอเคนี่นะคะมาช้อปปิ้งเสื้อผ้าเพราะว่าเอาจากที่ไทยมาน้อยมากแล้วคือเสื้ นี่นะคะเราออกไปเดินเล่นใกล้บ้านนะคะเป็นอีกหนึ่งเมืองหนึ่งที่เราออกไปบ่อยนะก็คือเมืองโคเจลีนะคะแต่รอบนี้เราจะไปเที่ยวกันที่โซนอิสมิดนะคะสามีฟ้าที่เขาก็เปิดหารแหล่งว่าเอจะพาเราไปไหนดีจะได้ไม่เบื่ออยู่บ้านตัดสินใจกันว่าอ่ไปที่อิสมิดนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะงานว่าเราจะไปที่ไหน no plan เช่นเคยนะคะกับพวกเราสอคน going out. I don't know just travel travel where maybe museum and maybe some park lot of trees in Istanbul mm -hmm. like this. But this look clean more than Istanbul. Yeah, food. yeah. And this way just for train, and this train goes some district in Izmit. You know? Just only Izmit, right? This train? No, I think go some city mm. like Ankara yeah. or yeah. I remember like this. I'm not sure. And now we are going to. Çekapark. a park. Seca park. ด็คืีนี่ก็วิวดีดีตอนนี้เราอยู่ที่อีสมิอีสม่าอีสมิธยยเตค้่ยยเตคคป้า่ you h o e c a r e f u ด้วย yeah, yeah, okay. นี่ก็ใส่เกงช้างคู่ลวจ้ะ <laughs> <laughs> ที่นี่ก็มีลิฟต์ให้ลงด้วยนะแต่ส่วนใหญ่เขาก็เดินกันทั้งนั้นน้อยจะใช้ลิฟต <100. S 1> ์วันนี้เราก็ถึงสวนสาธารณะแล้วนะคะทําไมบิ๊กทรายใส่เนี่ยแพงไหมราคาแพงไหม25 25 ความอยากกินสายใหม่25ลีราตุรกีเฮียแทนร่มอเอร์ไซค์โอ้ขอบคุณนะเพื่อนอากาศร้อนทีบหวาน The same feeling like in Thailand in Thailand <like> yeah Mm, hmm. yeah ด mm ี o ู้ you know mm hmm. like need some sweet เหมือนได้คาเฟ่ right เนี่ยคาเฟ่เอาจริงป่ะอยู่ไทยก็ไม่ค่อยจะได้อะไรเมียอยากมาสวนสาธารณะป่ะเมาเมา น n ย n า n น babe. ฟทำ e ห e ้ยวันแอ b บี r ที่นี่ก็มีเหมือนเช่าจักรยานอ่ะแต่บบาพเขาดีกว่าที่ไทยอยู่นะ how much บฟ I'm not sure แล้วก็มีแอป Google Pay ให้เปิด he said one person Mm, three bicycle rents, and you can use in park. This park, no and mm. not go outside. and if something with Bicycle mm -hmm. you should pay. yeah, yeah, mm. I think we should use this Yeah, we should use this. use Mm, and pay right application a to pay yeah ก็มีแบบฟิล้านอาหารแล้วก็คาเฟ่นะคะก็ติดริมทะเลนั่นแหละเป็นปังที่ติดริมทะเลเบฟ what is name of sea this the name of sea มาร์มาราซีมาร์มารามาร์มารา yeah see Baluk. บาลูกเด <Yeah, S 1> ็ดฮัตตู m ี like เห่า like this mm hmm. boat and they sell oh, <this S 2> fish today I should try this okay, okay. menu. You yeah, okay, เมนูตังคิ้วนะอันจริงอ่ะมันก็อากาศลมพัดเย็นแต่มันก็ไม่ได้เย็นมากมันมันไม่ใช่ลมร้อนอ่ะมันก็เลยเดินได้แล้วก็ถึงแม้ว่าเนี่ยจะร้อนขนาด <laughs> <c oughs> I guess I have a small bank. Yeah. How much? 20. 20. Yimi. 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 And Yimi. What about oh, Marina Cafe ด้านก็คาเฟ่ Cafe เหมือนกัน Yeah usually parents sit there and play s o r kids play in there อ uh, yeah, ่ะทุกคนแล้ววันนี้เราก็เจออีกแล้วกับ BMW GS What this เนี่ย Police หรออ่ารถของตำรวจนะคะทุกคนเดี yeah, yeah. ๋ยวเราพาไปแอบ่องตำรวจไม่จับเราหรอกเรามีพาสปอร์ต <laughs> ask you, Don worry don't รถตำรวจนะคะกี่ซีซีนี้ อ๋ออาร์พันสองร้อยทำเป็นลืมรุ่นรถนะ Usually they use Yeah Oh this this the same Oh really big นะ Yeah Yeah ใหญ่มากเลยนะท่ามารีน่าฮอลล์ We want to see Yeah okay if you want อังจริงที่นี่แบบว่าก็ฟีลแบบปาร์กแล้วก็มีเครื่องเล่นเด็กต่างๆนานาเบฟไอเกสต i s go out ไรเย h go out this way and oh. where, where we go remember เย a h from นี่วันที่ eat อ่ะเบฟไอติ n ง r ราด or something Yeah, yeah, yeah. Oh my god. ผู้ใจบุญค่ะนะ restaurant maybe but like other uh huh. แล้วก็มาอีกเดินม,มาอีกทางนะึงนะคะเนี่นะอ๋อ and this like a shop right yeah, yeah, yeah. ตรงนี้จริงๆก็มีของขาย but we clo they close maybe usually night time อ๋อเป็นออนไลน์ค่อนี่ก็โม ร่มรื่นนะจริงเฉพาะชอทโซนที่มีต้นไม้อ่ะแล้วก็มีที่นั่งค่ะส่วอใหญ่เขาก,ก็จะพกเสือพกอะไรกันมานั่งเนี่ย where we go i now where we are going now I'm I'm not sure like museum yeah o y ตอนนี้เราก็กำลังจะไปพิพิธภัณฑ์อะไรสักอย่างลืมชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงค่อยว่ากันออกจากสวนสาธารณะเสิค่ะพาร์คนะคะก็เดินรัดล้องมานี่แหละคิดถึงมอเตอร์ไซค์ละไอเซสไอมิส i like a now. Yeah, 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 Me too. Me too. This is called Garrett Gimme. Oh, yeah. Garrett Gimme. Garrett Gimme. Garrett Jimmy me Jimmy. Right? Garrett Gimme. Gimme. Sheep. Yeah. Gimme means sheep. So, you can see the พิพิัพฑนเรืออ๋อแค่นอดแค่ยูสโดรนแ n ่นอดยูสโดรนทามบินโดรนค่ะอยู่ข้างใน y e a ยูสเซดฮิเ e r ร o เล็กฟอร์สต์ยูคอลและอั e เ a อร e ยู e คมแม่ไปอ่ามห yeah, yeah. ม

อ๋อ oh, they have group separate yeah what is in for half maybe not yet hmm? how much I don't know I lost mm. maybe uh, อันนี้ใครที่จะมาดูพิพิธภัณฑ์นะคะ one person two hundred ก็คือต้องจอง booking ล่วงหน้า four days ตอนนี้ก็เดินแบบไหลไรจุดหมายปลายทาง ไเปื่อยเลยคะตอนนี้ก็มาเจอสาธารณส่วนสาธารณะ,ะอีกแล้วที่บ้านของเราวันนี้ก็ไม่หลุดตีมไปจากกันใส่เกงช้างเว้ยคอมทูไทยแลนด์แบบเว้ยคอมทูไทยแลนด์วันนี้วันหยุดนะก็เลยจะเห็นคนออกมาส่วนสาธารณะ,ะกันแล้วก็ตามห้องตามห้างอย่างเงี้ย You shake a b o u t m a p right Yeah ว่ a อะไรบ e า e เนี hmm. uh ่ยเนี่ a ดิฉันชอบ้านกเอาเบบี้แคลฟูลนั่งกซี My bad again <Nice. S 1> Why Why You don't eat food w l l กำลังเถียงกันอยู่ว่าทำไม ตอนนั้นไม่อยากกินในสวนสาธารณะคือวิวมันดีสวนสาธารณะเซกะกูดวิววิวดีมากแล้วก็คือเป็นร้านอาหารก็มีเมนูที่อยากจะลองอะไรนะดัตเมนูวอตเนมปลาลุกเอ็กแม็กปลลุกเอ็กแมก Yeah fish bread เป็นเมนูปลาแซนด์วิชปลาแล้วทีนี้ก็เดินมาไกลาแล้วงไงเพิ่งมาอยากกินก็เลยได้วิวแบบเนี้ยวิวสวนนะแล้วก็ทะเลอยู่นู้นเลยจ้ะ I they want in there. there, because that asked to me. Remember, like they come to bought and yeah. selling. Yeah. There is like this. Okay, we should go back. And order. <laughs> no, it's okay. Next time we can. Yeah, we can. We can. Yeah, we Istanbul. We Istanbul. We can go Istanbul again. Yeah. We just try the other yeah. thing. Mm. And they have fish soup. Fish shop. Fish soup. Fish soup. Really. Yeah. Good l o อ fish soup they like some people s like เมนูของเรามาแล้วนะคะที่เราอยากลอง this sandwich ปลา the same มีชุด eat with lemon rye i baby if you want yes this can good you see สวยงามมากเจ็บด้ว They're really good. Yeah. It's cool. Really cool. And they're really good food. Yeah. I'm mean, just thinking if bread is hot, you know, maybe like this you can tell them please hot breathe mm -hmm. and they can a bit warm mm -hmm. yeah baby ชูก้า you should use this ชูก้า you want I will help you I don't want. คือจับแบบนี้อย่างคนตุรกีไม่เคยได้นะเพราะมันร้อนมากอะต้องจับอย่างเนี้ย really hot yeah you can right Turkish น uh. ะ Turkish can like this no I mean usually I see you touch like this but why why but do like this this hot I can do like this. Well. Yeah, but you should I see, like here, from you here. Should I see Yeah, you should do like this. Yeah, I know. My hands like you, Sam, sensitive and hard. No, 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 your hand don't hit like me. You can take here, from here, like I me. Know, I know. I talk about, usually yeah, I see that. some Turkish I'm angry. Oh, thank you. Thank you, my husband. This is the you should take care for take this. Care Just do like this. Uh, Careful. Thank but you. a bit hard. Yeah. Okay. Push. Push. Yeah, yeah, yeah. That's <laughs> how you do เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะฟรัาที่บอกว่าข้างในมีปลาสดขายแล้วก็ถ้าเราอยากเอาไปทำอะไรเขาก็ทำให้เรา วิวเหมือนที่ไทยที่เราแบบเออเขาวางขายแล้วเขาก็สามารถทําอาหารให้เราได้เลยนึกออกวะแต่ว่าสภาพมันมันดูเหมือนแบบข้างในไม่มีอะไรให้เดินเข้าไปข้างในนะคะแต่วิวมันไม่ค่อยมีอะไรอะ่ะจริงๆอะ่ะวิวก็แค่วิวสวนนั่งกินในสวนอย่างนั้นเองถ้าอยากแอสวานก็คงต้องซื้อแล้วก็เดินไปกินริมทะเลต,ตรงนู้นวัดบาร์ลคานบาลคาน Like um Fish House เย้ Fish House Like for selling Yeah, นี้นะคะเผื yeah, ่อใครมาเที่ยวโซนนี้ที่ตุรกีอิสมิทโคเชลีแนะนําให้ลองมาดูตรงนี้ก็คือปลาทะเลส,สดๆเยอะเลย,เยกุ้งแซลมอนอะไรเมื่อกี้เห็นเพียบเลยแล้วก็เหมือนปลาตุรกีไม่รู้จักอะ่ะแค่น,นั้นแหละ <laughs> <laughs> แต่ว่าแซนดิชปลาก็คืออร่อยมากเวอร์ตอนนี้เราก็กลาลังจะไปเดินเล่นเป็นขายอาหารทะเลนะคะแล้วก็ร้านจอดรถก็คือกว้างใหญ่ไพศาล here the same fish and alcohol so you can eat and drink where here you see Merjan Baluk Ah, this like restaurants here Merjan Merjan Baluk yeah this like food community or something no ah restaurant yeah that's restaurant yeah เดี๋ยวเราจะไปดูของในห้างกันส่องเพื่อมีของไทย เพื่อมีของไทยให้เราได้ซื้อนะคะเพราะว่าตอนนี้อยากกินส้มตำมากเลยอ่ะไอมีส้มต่ส้มตำส้มตำๆๆส้มตำปูปลารเางี้ยตอนนี้เราก็เดินมาถึงช้อปปิ้งมอลลแล้วชื่อว่าเอ็นซนะคะเดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรน่าสนใจเพื่อแบบว่า มีของไทยขายมาโนไปเรื่อยตอนนี้ก็เข้ามาข้างในแล้วมันดูเงียบเหงาเงียบเหงาเยหญ่เหมือนกันดูสิว่าจะมีพวกของซอสไทยแล้วไหมนี้ก็เดินส่องๆไปก่อน ขายไหมแบบพวกแป้งแคร์อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะก็คือเคยหาที่ห้างหรือว่าร้านค้าอื่นแล้วไม่มีต้องไปซื้อร <laughs> ้านยาที่เป็นแป้งเด็กอะใช้กับเด็กอะ <laughs> เอ็นดูมากเลยคนตุรกีเขาคงไม่ค่อยใช้แป้งฝุ่นแบบบ้านเราอะเนาะ <c oughs> no ham <help>, no bear oh no. Oh my god r e a l l y Turkish people don't use Maybe change some rules no uh, some rules, okay. about selling yeah yeah, กำลังหาอยู่แบบ ของโซฟีที่ไทยอย่างเงี้ยสาสซน42่สเซนนึกออกปะแต่ที่เนี่ยเขาจะเป็นแบบนัมเบอร์สองสาห้าห้าก็จะยาวสุด5้าที่วัดไซส์ชัวรประมาณ30มสเซนเองอะแล้วคือคนที่มาเยอะอย่างเรานะคะประจำเดือนอะ่ะตอนนี้อย่างอิมพร์ตของจะไทยเยอะมากเลย e e e make sure right make sure not right okay นี่นะคะมาช้อปปิ้งเสื้อผ้าเพราะว่าเอาจากที่ไทยมาน้อยมากแล้วคือเสื้อยืดคือน้อยแล้วสามีค่ะไม่ชอบให้นุ่งสัน้นแบบ just sexy only at home right c a n n o t outside ฮ huh? ะ oh my gosh แล้วก็ที่นี่ก็คือลดราคาเยอะอยู่อ่ะก็เลยเออเลือกเอาที่ชอบแต่ว่าก็ไม่ได้อะไรมากเดี๋ยวรอเขาบอกว่าหน้าหนาวถ้ามาซื้อเสื้อผ้าพวกนี้มันจะถูกเดี๋ยวลองว่ากันอีกทีนึงโซนนี้ก็ราคา149.99ลีราตุรกีนะคะลายนา้าร่าอ้ากาฟิน this cute babe yeah but just check for this price Yeah, maybe. But I just check for your size. I think look like this free size big pa. But really cute. Hmm. Take this first. Ah, this right, you see? Yeah, usually like this. What you think? cool, you know. So, I mean, maybe after wash, you yeah, yeah, go out. I see. What, what do, you think? What because do you think, eh? they, you know, yeah, yeah, yeah. Print. yeah screen. Don't have a lot like this. All character. this. า Just you. ขาดแคลนเสื้อนะชื้นนื mm ้นบบนคิดตังะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเท่าไหร่ Hmm? How much? 600, 620. Hmm, this oh, like easy, yeah. hmm. คือทุกคนนี่มันจะมีแบบว่าตู้ตู้ตู้ไอโฟนตู้แบบนาฬิกาทองอะไรเนี่ยอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันมีคนได้จริงไหม <c oughs> <c oughs> แล้วพาที่บอกว่าเฟก for sure <Yeah. S 1> นี่นี่แล้วดูนี่ตู้นี้ก็คือบอกว่า pro max เลยจ้าไอโฟนเรื่อย Yes, อันนี้เราก็เรียบร้อยนะคะจบภารกิจกลับบ้านกันเอาจริงมันเหมือนมันมันไม่ใช่กึง่งแบบว่าห้างใหญ่ๆมันเหมือนเป็นคอมมูนิตี้มอลล์ไม่ได้เป็นห้างใหญ่มากเกอร์กลางๆนะแต่ว่าก็มีของขายหลากหลายมีร้านอาหารฟู้ดคอร์ต่างๆนาน,นา